ก็ไปดูคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับ Plants Vs Brainrots นะครับผม ผมก็ใช้เป็นเอ่อตัว run code X นะครับ run เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นสคริปต์ไม่มีขีดนะครับ ชื่อว่าค่าย Henda Hub หรือเปล่านะครับ ก็จะเป็นฟังก์ชัน basic เลยนะครับ auto ซื้อ auto อะไรประมาณนี้นะ นี่เป็น auto ซื้อแบบเมล็ดนะครับ นี่ถ้ากดซื้อแล้วมันก็จะซื้อให้นะ แล้วก็มาเช็คชื่อในร้านค้าได้นะครับว่าชื่อมันคืออะไรนะ แต่ส่วนใหญ่มันก็จะเรียงตามราคาที่แบบถูกสุดไปแพงนะครับ ผมก็จะเปิดไว้หมดเลยละกันนะครับเผื่อมันมาขายก็จะได้ช้อนไว้ทันนะครับ ประมาณนี้ นี่เปิดไว้นี่เลยนะครับ โอเค ซึ่งฟังก์ชันต่อไปนะครับ ก็จะเป็นฟังก์ชัน buy item นะครับ ก็จะเปิดไว้แค่ซื้อถังน้ำนะครับ ใครจะซื้ออันอื่นก็ได้นะครับ แล้วแต่เลย จะเอาแค่ถังน้ำนะ แล้วก็ anti เอ เอฟ เค ก็เปิดไว้ได้นะ ส่วน auto anti rejoin ก็ไม่ต้องเปิดก็ได้ อันนี้เป็น auto เก็บเงินนะครับ ให้เราใส่เลขนะ ผมก็จะใส่เป็นเลขหนึ่งนะ อันนี้ผมไม่ชัวร์นะครับ ก็จะใส่เป็นเลขหนึ่งไปแล้วกันนะครับ โอเค แล้วก็กดได้เลยเนี่ย เห็นไหมมันก็จะได้ละ เงินก็จะเด้งนะครับ ผมก็จะลองปิดเปิดใหม่ดู มันก็จะเด้งนะครับ ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะ มันก็จะประมาณนี้แหละ โอเคนะครับ ส่วนต่อมาก็จะเป็นเอ่อ auto ตีนะครับ เป็น auto hit นะครับ ประมาณนี้ ก็เปิดไปได้เลย มันก็จะ teleport ไปตี brainrot ให้นะครับ แบบนี้ ส่วนอันที่สองคุณผู้ชมไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะครับ ก็เปิดไว้คู่ได้ มันจะเป็น auto click นะครับ คือมันจะตีรัวขึ้นนะ ประมาณนี้เนี่ย เห็นไหม ซอยยิกๆเลย เห็นไหมเนี่ยเนี่ยโอเค ผมจะเนี่ยเห็นไหมเนี่ยถ้าผมไม่ได้เปิดมันก็จะแบบตีเองนะ ผมไม่ได้คลิกเลยนะเนี่ย เห็นไหม ประมาณนี้นะ โอเค ฟังก์ชันก็ประมาณนี้แหละครับ มันก็เป็น basic function นะครับ แล้วก็มี auto sell ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย